คือพี่ไปฟิตเนสที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นพวกแก๊งดาราเขาจะให้แนะนำตัวคนไม่โอ้โหขนลุกเลยพูดแล้วขนลุก
เฮ้ยมันมีหนักถึงขนาดแบบทุกคนพูดหมดเลยว่าฟางมีคลิปหลุดออกมาโดนหลายคนด้วยเละเทะเลยอะคือหนักเลยอะ
จริงๆสังคมไทยเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แล้วเขาลือกันแบบเชื่อกันหมดเลยทั้งโรงเรียนเขาบอกว่าเขาเห็นคลิปแล้วดูคลิปกันแล้วใช่ฟางจริงๆมันแย่ถึงขนาดมันไม่ใช่แค่ในโรงเรียนอะมันดังออกมาระดับอำเภอระดับจังหวัดอย่างนั้นเลยอะ
เขาบอกเขาชอบศิลปะดูซิว่าวาดหน้าพี่ได้ไหม
เสร็จแล้ว
อ่ะโชว์แล้วโชว์เข้าไป
3 2 1
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอสด้วยการกดใส่สครับแห่กด Subscribe แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอสขอละไว้ก็ได้ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับอดีตเคยแรง ตอนนี้ก็เป็น EP 6 แล้วนะครับรายการของเราก็จะชวนแบบว่าเพื่อนๆของเรานะครับมาคุยเรื่องสมัยเรียนว่าจะแสบจะโก๊ะขนาดไหนนะฮะและแขกรับเชิญวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็น Influencer ชื่อดังนะฮะต้องบอกว่าน้องน่ารักมากๆวันนี้ผมไปเจอในรายการมารู้สึกว่าน้องคนนี้ไม่ธรรมดาอ่ะเรามาพบกับเขาดีกว่านะฮะฟางโกะโอเค โอ้ยเฮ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 ้ย อ่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลย
เด็กหญิงฟางค่ะม.5/2 สีฟ้าค่ะ
โรงเรียนอะไร
ฟางก็อยู่โรงเรียนตาคีประชาสรรค์ค่ะ
ที่ไหนอ่ะ
อำเภอตาคีจังหวัดนครสวรรค์
อ๋อเด็กนครสวรรค์เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อเดี๋ยวพี่แนะนำตัวบ้าง
ได้
สวัสดีครับผมพอสลันนะครับผมก็อยู่โรงเรียนบ้าน เขาอีโต้ขว้างเป็ดโต้ขว้างเป็ด
อยู่แถวไหนเนี่ย
อยู่ต่างจังหวัดครับผม
อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม
อยู่ม .5/6 ครับผม
ม 5/6 เอ้ย
นี่เขาแต่งตัวมายังเข้ายังดูเป็นนักเรียนได้ไง
พี่พอสก็ได้อยู่เหมือนกันนะเหมือนแบบเป็นคุณครูเหมือนแบบเป็นคุณครูอะไรเงี้ย เหมือนแบบเป็นคุณครูเหมือนแบบเป็นคุณครูล้อเล่น
คุณครูวิชาอะไรอ่ะได้อย่างเงี้ยคุณครูวิชาอะไรอย่าบอกเพศศึกษามันเครียดมาก
ไม่บอกไม่บอก อย่างพี่พอสนะคะต้องเป็นวิชาเอกสังคมประถมสังคังสังคังสังคังค่ะ
เฮ้ย ชอบ อยู่นครสวรรค์เหรอ
อยู่นครสวรรค์
อยู่นครสวรรค์เรียนตั้งแต่เด็กเลยไหม
ตั้งแต่ช่วงอนุบาลประถมมัธยมต้นมัธยมปลายอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เกิดที่นี่เกิดที่นครสวรรค์
เกิดที่ กาญจนบุรีค่ะพ่อกับแม่เป็นคนกาญจนบุรี
กาญจนบุรีเหรอจริงเหรอ
ใช่ ใช่แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ <laughs> มีอะไรมีอดีตมีประวัติอะไรกับกาญจนบุรีไหม
เนี่ยยังไม่ทันถามเลยเข้าเรื่องกูอีกแล้ว อ่ะบอกไปเลยเคยมีแฟนเป็นคนกาญ <laughs> คนกาญน่ารัก
คุณกาน่ารัก
หน้าตาน่ารักนิสัยดี
อยากมีเพิ่มอีกสักคนไหมอ่ะ
อุ้ย อย่านะ แม่อย่ามาคุยเรื่องกันเองเลยมาคุยเรื่องหนูดีกว่า
โอเค ได้เลยค่ะ
คือพี่อยากรู้ว่าคือเราเนี่ยเป็นนักเรียนประเภทไหนตอนอยู่โรงเรียนเราดื้อเราซนอะไรอย่างนี้ไหม
มันก็ไม่ดื้อนะก็ดูเรียบร้อยแต่ว่าอาจจะดื้อเงียบๆอะไรเงี้ย
เราตั้งใจเรียนไหมปกติ
ตั้งใจเรียนแต่ไม่ค่อยไปเรียน
ไม่ค่อยไปเรียน
ใช่
ซ้ำชั้นไหม
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำนะแต่
ใช่เป็นคนที่แบบไม่ค่อยไปเรียนแต่เอาตัวรอดได้
อ๋อก็คือส่งงานตามที่อาจารย์สั่งได้หมดทุกอย่าง
อ๋อ งานอะไม่ค่อยส่งส่วนใหญ่ก็จะได้เป็นแบบคะแนนสอบล้วนๆเลย
จริงเหรอเฮ้ยเด็กฉลาดนี่หว่า
จริง ฉลาดมาก
ไม่เหมือนพี่เลยพี่นี่ไอ้พวกคะแนนสอบนี่ไม่ค่อยมีอะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นแบบส่งงาน
<laughs> พี่เป็นไง มีแต่ คะแนนเก็บ
คะแนนเก็บอะไรอย่างเงี้ยแบบอาจารย์ขอแบบว่าเออพอดีผมทำข้อสอบไม่ค่อยได้แล้วแบบว่าเออขอแบบขอทำกิจกรรมอะไรเพิ่มได้ไหมให้คะแนนดีขึ้นอะไรอย่างงี้เป็นเด็กกิจกรรมไหม
อ๋อ เป็นเด็กกิจกรรมไหมเหรอไม่ค่อยไม่กล้าแสดงออกตอนเด็กๆอ่ะชอบเก็บตัวอยู่กับบ้านไม่ค่อยไปไหน
อยู่โรงเรียนก็คือไปเรียน
ไปเรียนปกติส่วนใหญ่แล้วฟังอ่ะเพื่อนจะเป็นผู้ชายด้วยความที่แบบฟังโตมาแบบญาติพี่น้องเป็นผู้ชายเยอะหมดเลยเงี้ยเราก็จะมีติดนิสัยคล้ายๆผู้ชายแล้วเวลาไปโรงเรียนอ่ะไม่ค่อยมีเพื่อนผู้หญิงเท่าไหร่เพราะเหมือนแบบเรารู้สึกว่าเราเข้ากันไม่ค่อยได้อ่ะทำอะไรไม่ถูกใจผิดนิดหน่อยเงี้ยเขา
ปกติ งอนและ
ก็งอนหรือแบบเอาไปพูดไม่ดี ทำให้เราอ่ะฟังไม่ค่อยมีเพื่อนเลย
แต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะมีปัญหานะเวลาแบบคบเพื่อนผู้ชายเยอะอะผู้หญิงหมั่นไส้ไหม
ก็มีบ้างทั้งที่เราก็ไม่รู้ตัวนะ
แต่ก็ช่าง แต่ก็ช่างแม่งค่ะเพราะว่ากูสวย
ก็ไม่สน
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ตลกนะแต่ตอนนั้นน่ะไม่ขำเลยความรู้สึกคือมันเหงามันเคว้งคว้างเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆเลยที่ฟังไม่ค่อยไปโรงเรียน มันเหมือนแบบพอไปอ่ะเพื่อนก็ ไม่คุยด้วยบางครั้งต้องทำงานกลุ่มต้องอะไรอย่างเงี้ยเราเคว้งอ่ะเราไม่รู้จะ ยังไง
จะคุยกับใครเอออ๋อ
อืม อยู่ดีเพื่อนก็ไม่คุยด้วยอย่างเงี้ย
คิดง่ายๆนะเขาอิจฉาเว้ยคนส่วนใหญ่ที่คิดกับเราแบบเนี้ยเขาอิจฉาเรา
อืม
เราหน้าตาดีไง
เออ
เหมือนพี่เหมือนกัน
ตอนนั้นเราน่าจะมาเจอกันเนาะรุ่นเรียนอ่ะ
ใช่ตอนนี้เราคบกันแค่สองคนแหละเพราะไม่มีใครคบกับเราแล้ว
เออใช่
เอางี้เรียนสายไหน
<laughs> ศิลป์ภาษาศิลป์ภาษา
ศิลป์ภาษาภาษาอะไรอ่ะ
อืม ภาษาอังกฤษ
วิชาที่ชอบจริงๆเลย
วิชาที่ชอบจริงฟังชอบศิลปะชอบ พละก็ชอบ
จริงเหรอ
จริงชอบพละมาก
เออดีมากศิลปะวาดรูปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
จริงเหรอวาดรูปได้เหรอ
ก็พอได้วาดรูประบายสีอะไรเงี้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราทดสอบดีกว่าเขาบอกเขาชอบศิลปะดูซิว่าวาดหน้าพี่ได้ไหม
ได้เลยเดี๋ยวฟังวาดให้
ได้
เรื่องวาดรูปเนี่ยมันเป็นแบบมันเป็น skill ที่เป็นพรสวรรค์ของฟังอยู่แล้ว ไม่ค่อยอยากจะเออเท่าไหร่นะแต่เรื่องแบบนี้มันก็รู้ตัวครับน้องๆ
เออลาว
<laughs> เสร็จแล้ว
อ่ะโชว์แล้วโชว์เข้าไป
สามสองหนึ่งฟึบหนึ่งฟึบ
โอ้โหอันนี้นะฮะการที่เขาบอกว่าเขาเก่งศิลปะนะฮะแล้วเขาวาดรูปเราออกมาแบบนี้เอางี้ดีกว่าว่าให้ตังค์ไปเรียนเพิ่มดีกว่า ไปเรียนเพิ่มเถอะจริง ไม่แต่มันก็เป็นสไตล์เขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่
เป็นสไตล์ใช่ไหม
เป็นสไตล์แบบวาดไม่ถูก
คล้ายๆแบบรูปล้อเลียนอ่ะเคยเห็นไหมแบบตามตลาดที่แบบว่า
<laughs> เอ อ
หัวโต big head อะไรอย่างงี้
อ่ะให้คนดูคอมเมนต์มาดีกว่าว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
อ่าดูสิเหมือนเลยไม่เหมือน
นี่
วิชาที่ชอบไปแล้ววิชาที่เกลียด
อืม วิชาที่เกลียดก็วิชาภาษาอังกฤษนี่แหละ
จริงเหรอ
จริงแต่ว่าอยากเป็นนะอยากเป็นอยากพูดอังกฤษเก่งๆมากแต่ว่าพอไปเรียนจริงแล้วมันก็ไม่ชอบอ่ะมันก็เกลียดอ่ะมันมีความทรงจำอยู่
ยังไงอ่ะ
ก็คือแบบ teacher แบบครูที่สอนก็เป็นฝรั่งอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเขาอ่ะก็ชอบมาคุยด้วยเขาคุยคุยคุยแล้วก็ <laughs> เออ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  <laughs> แบบรู้เรื่องค่ะค่ะมันจะมีจังหวะที่แบบเขาพูดแล้วเหมือนว่ามันคือประโยคคำถามอ่ะซึ่งเราก็ฟังไม่รู้เรื่องว่าเขาพูดอะไรแล้วเขาเว้นไว้เพื่อให้เราตอบ แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาถามอะไรค่ะแล้วก็ <laughs> เออ ค่ะเขาก็แบบฮะฮะเหมือนเขาจะพยายามถามซ้ำอ่ะ
ถามว่าอะไรเออเออจะอะไรเออเออ
เออเราก็ <laughs> ถามเหรอแล้วแก้เขินยังไงได้ว่า
ได้ไงทำไง
<laughs> หูไม่ค่อยดีเลยอ่ะไม่ค่อยได้ยินหูเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เดินไปเลยอ่ะแล้วคือแบบเพื่อนก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็อายอ่ะความพีคคืออะไรรู้ไหมพอต่อเข้ามหาลัยอ่ะก็เรียนเอกอังกฤษธุรกิจอีก
ทำไม จริงเหรอ
จริง
แล้วเป็นไง
ก็ไม่ชอบอยู่ดีก็ไม่ชอบอยู่ดี <laughs> แล้วก็
อ้าว แล้วทำไมแล้วทำไมถึงเลือกเรียนอย่างนั้นน่ะ
คิดว่ามันคงจะชอบแล้วคิดว่าจะทำได้ดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าไม่แล้วตอนเรียนอ่ะถ้าอย่างนี้ถ้าเราไม่ชอบแล้วตอนเรียนเราทำได้ดีไหม
เออ เราก็พอทำได้เราก็พยายามประคับประคองแต่ก็ไม่เก่งไม่ถนัดอ่ะไม่ชอบอยู่ดี
พอทำได้ อืมแต่ก็เอาตัวรอดได้ถูกไหมก็ผ่านมันไปได้
ใช่ค่ะ ผ่านมันไปได้
เอางี้พี่ก็มีเรื่องเล่า
หรอ
คือพี่อ่ะอันนี้ไม่ใช่ตอนเรียนนะของพี่เนี่ยคือพี่ไปฟิตเนสที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นพวกแก๊งดาราแล้วก็มีฝรั่งเนี่ยเต็มไปหมดเลยเขาจะให้แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษ
เออเออ เออ อืม
ว่าแบบสภาพร่างกายเป็นยังไงแล้วทุกคนแม่งโอ้โหขนลุกเลยพูดแล้วขนลุก
เฮ้ย
ปวดขี้ปวดขี้
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไป
แล้วคือแบบว่าเขาแบบว่าเขาให้แนะนำตัวทุกคนเขาแนะนำตัวแบบอย่างนี้อย่างนี้เป็นภาษาอังกฤษหมดแล้วทุกคนไม่เป็นฝรั่งพูดภาษาอังกฤษหมดแล้วพอวนมาถึงเราอ่ะ
อืม
ชิบหายกูจะพูดอะไรดีวะ
อ๋อ
กูก็เลยแบบหนึ่งสองสามไม่รู้เลย I'm posh I'm handsome handsome แล้วทุกคนได้อวยกูทุกคนไม่แบบโอ้ยแบบ hey you guys you funny ทุกคนคิดว่าพี่อะเล่นมุก
เล่นมุก
ว่าแบบทำไมเป็นคนตลกจังอะไรอย่างเงี้ย
เออมั่นใจด้วย
กูคิดไม่ออก คือไม่ได้เล่นมุกหรอกกูนึกอะไรไม่ออกก็เลยตอบแบบลองตอบไปดู
อ๋อ
Porsche I'm handsome ทุกคนแบบ Porsche ตลกมากเลยเก่งมากเลยทุกคนผ่านเรื่องนี้ไปวันนั้นรู้สึกแบบเชี่ยกูรอดไปได้ไงวะ
เอาตัวรอดเก่งเหมือนกัน <laughs> อืม
ไม่งั้นเขาหาว่ากูโง่แน่ นี่แหละเขารู้เทปนี้แหละ อยากรู้ไลฟ์สไตล์ในโรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในห้องเรียนนะเหมือนแบบอยู่ในโรงเรียนเนี่ยกิจกรรมหรือว่าอ่ะงานกีฬาสีดีกว่า
ได้ อ่า
อย่างกีฬาสีเราทำอะไรบ้าง
ถือป้ายถือป้าย
จริงเหรอถือป้ายโรงเรียนเหรอ
ใช่ ถือป้ายโรงเรียนถือป้ายสี
ก็คืออยู่ในโรงเรียนเราก็เป็นเด็กกิจกรรมระดับหนึ่งถูกไหม
ระดับหนึ่งส่วนใหญ่โดนบังคับ
แล้วเราโอเคไหมกับการที่เราทำ
เราก็โอเคนะแต่จริงๆถ้าแบบถ้าให้เลือกได้คือไม่ทำอะไรดีกว่าเป็นคนติดบ้าน
เข้าใจงานกีฬาสีมันเป็นอะไรที่แบบโหโคตรชอบเลยเพราะคุณต้องเรียน
เออเออใช่ไหม
เราเล่นกีฬาไหมงานกีฬาสีเนี่ย
เล่นปิงปอง
ที่พัทยานะ ตีปิงปอง
ตีปิงปองปิงปองใช่ใช่
จริงเหรอเป็นนักกีฬาปิงปองเหรอ
ก็เล่นได้หลายอย่างเลยกีฬาเล่นปิงปองเล่นเทนนิสเล่นแบดมินตันได้หมดบาสก็เล่นได้
ดูจาก นี่อ๋อแสดงว่าเป็นก็ชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน
ชอบเล่นกีฬาด้วยค่ะเพราะว่าแบบตอนสมัยก่อนก็มีนิสัยห้าวๆเหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ๋อ
แล้วฟางมีน้องชายคนนึงด้วยนะห่างกันแค่ปีเดียวอะตอนนั้นน่ะน้องฟางก็จะตัวเล็กกว่าฟางก็ตัวสูงกว่าใช่ป่ะ
อือฮึ
เราก็จะมีความแมนๆเป็นพี่สาวคนโตอะก็จะปกป้องน้องใครมามีปัญหามีเรื่องกับน้องเงี้ยก็คือแบบบุกเข้าห้องน้ำชายไปแบบไปไล่ต่อยผู้ชายเลยนะบางทีก็เอาไม้บรรทัดไปไล่ฟันไล่เฉาะแบบเฉาะแบบเฉาะแบบเสื้อทะลุเลย
อ่าอ๋อ จริงเหรอ ถึง จริงเหรอ จริงเหรอทำไมโหดจังวะ
ใช่ โหดนะ
อย่าตีกูนะ
<laughs>
ในโรงเรียนเรามีแบบศัตรูในรั้วโรงเรียนไหม
ศัตรูในรั้วโรงเรียนเหรอศัตรูพืชอะไร
ศัตรูพืชไม่ใช่นะคนไม่ใช่วัชพืชไอ้บ้าเอ้ย
ไม่ใช่ คนใช่ไหมส่วนใหญ่อะฟังไม่ได้มีศัตรู <laughs> สุด
ศัตรู ลิ้นพันซะแล้วอ่ะ
<laughs> ไม่ได้มี ไม่ได้มีศัตรูที่เป็นแบบกับตัวเองเท่าไหร่ส่วนใหญ่เป็นเรื่องคนอื่นมีเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอะไรเงี้ยคือเมื่อก่อนก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะไม่อยากคุยแต่ขอคุยนิดนึงแล้วกัน
อ่ะคุยสักหน่อยแล้วกัน
ก็จะมีแบบคนมาจีบเยอะผู้ชายมาชอบเยอะแต่เราอะเราก็เหมือนมองทุกคนเป็นเพื่อนอะก็ชอบเล่นสนุกไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้คิดอะไร
แต่ก็จะมีผู้หญิงที่เหมือนแบบบางทีแอบชอบคนนี้อยู่เขาก็จะมาหมั่นไส้เราก็จะแบบเอาไปด่าไปนินทาอะไรเงี้ย
แล้วหมั่นไส้เรา เราสวยไง มันจะมีอย่างนี้
<laughs> ตัวท็อปในโรงเรียนอะ
ก็ตัวท็อปอ่ะเออคือเวลาแบบคนมาชอบเราเยอะมันจะมีคนอิจฉาซึ่งมันเป็นเรื่องปกติแต่เราก็ไม่ได้ไปทำอะไรเขาถูกไหม
อืม ซึ่งเราไม่ได้ทำอะไรใช่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
เราก็เฉย
แล้วมันก็มีหนักๆขึ้นไปอีกช่วงประมาณม.3 ม.4มันมีหนักถึงขนาดแบบเอาไปนินทากันแล้วก็ไปใส่ความใส่ร้ายอ่ะเขาหาว่าเราถ่ายคลิปมีอะไรกับผู้ชายใช่แล้วคนก็เชื่อกันทั้งโรงเรียนเลย
ๆจริงเหรอ ทำ
ทุกคนพูดหมดเลยว่าฟางมีคลิปหลุดออกมาโดนหลายคนด้วยที่นู่นโดนที่นี่ลือกันทั่วทั้งโรงเรียนจนโดนเข้าห้องปกครองด้วยได้ไปตบหน้า
ตบหน้าใคร
ฟาง
เพื่อ
ว่าแบบเธอมีคลิปทำไมเธอทำอะไรอย่างนี้หนูบอกหนูไม่มีหนูไม่ได้ทำมันไม่ใช่คนเขาลือกันหนูยังไม่เห็นด้วยซ้ำว่าคลิปนั้นนะคืออะไรบอกเขาบอกมาว่าเขาอะดูแล้วฉันก็ดูแล้วมันใช่เธอจริงๆ
อืม จริงเหรอ
คลิปอะไรคือฟางก็งงเละเทะเลยอะคือหนักเลยอะ
จริงๆสังคมไทยเป็นอย่างนี้นะ
ใช่แล้วเขาลือกันแบบเชื่อกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห้องเดียวกันหรือว่ารุ่นพี่รุ่นน้องอะทั้งโรงเรียนเขาบอกว่าเขาเห็นคลิปแล้วดูคลิปกันแล้วใช่ฟางจริงๆมันแย่ถึงขนาดมันไม่ใช่แค่ในโรงเรียนอะมันดังออกมาระดับอำเภอระดับจังหวัดอย่างนั้นเลยอะ
อืม
เพราะว่าเราก็จะมีคนรู้จักเยอะเพราะว่าพ่อแม่เราอะเปิดร้านอาหารขายอาหารเนี้ยคนก็จะมาที่ร้านกันเยอะ
อืม
คิดดูอะว่าคนแก่อายุ70-80อะ เดินมาหาแม่บอกลูกเธออะมีคลิปหลุดออกมาเขาลือกันให้ทั่วเลยใช่ฟังถึงขนาดแบบประกาศตามหาเลยว่าใครเอาคลิปนั้นมาให้ดูได้เอาไปเลย5,000
จริงเหรอ จริงเหรอ
อืม
กวนหมุนกวนหมุน พูดเล่นพูดเล่น เป็นอย่างนี้แหละแม่งชอบบูลลี่กันเองแล้วก็เมาส์กันโดยเรื่องที่เราไม่ได้ทำมึงไม่ได้เห็นหรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีจริงหรือเปล่าแต่ว่าแม่งด่าไปก่อนแล้ว
เป็นอย่างนี้ เออ แล้วก็เชื่อไปแล้ว
โดนเล่าให้ฟังแบบเฮ้ยมันมีจริงว่ะเฮ้ยมึงกูดูแล้วเชื่อไหมว่าบางคนน่ะแม่งยังไม่เห็นคลิปเลยแต่แม่งชอบมาบอกว่าเฮ้ยกูดูแล้วเว้ยกูดูแล้วมึงเอาคลิปไปเลย
เออเออ ใช่
หลังไมค์
เดี๋ยว
พูดเล่นพูดเล่น
ขอทางนี้ก็ได้เดี๋ยวส่งให้
เอ้า มีเหรอพี่ป้า
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีเนี่ยเป็นสาเหตุที่ฟางไม่ค่อยไปโรงเรียนเท่าไหร่
คืออย่างพี่ก็มีคือแบบมีคนมาเกลียดที่โรงเรียนเหมือนกันตอนม.ปลายนะพี่เรียนโรงเรียนหญิงล้วน
เฮ้ย
แล้วในโรงเรียนเนี่ยจะมีผู้ชายประมาณ100 กว่าคนเราเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลโรงเรียน
ตัวสูงด้วย
ถูกต้องแล้วเราก็เป็นนักร้องโรงเรียนเป็นวงโรงเรียนด้วยอะไรอย่างนี้
เฮ้ยไม่ธรรมดา
ก็จะมีสาวๆมาชอบเยอะอะไรอย่างนี้แล้วเราก็จะแบบดึงหน้าไงนิดนึงแล้วก็จะมีคนมาเกลียดเราเหมือนกันแล้วคนที่เกลียดเราก็จะเป็น LGBTQ ก็คือเป็นทอม
หรอ อ๋อเพราะว่าแบบผู้หญิงเยอะ
ไม่ชอบเรา ผู้หญิงเยอะแบบผู้หญิงเข้าหาเราเยอะอะไรเงี้ยทอมแม่งเดินมาด่าแบบขออนุญาตหยาบคายนะครับด่าแบบมึงเป็นอะไรมึงคิดมึงหล่อมากเหรอ
เออ
พี่แม่งก็บอกโอเคกูหล่อแล้วไงอ่ะทำไมอ่ะมึงหล่อให้เท่ากูเปล่า
หรอ
เออบอกงี้เลย
แล้วพูดอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วหนูมีบ้างไหม
มีจริงๆอะถ้าเกิดว่าทอมมาเคยมีแบบมาท้าตีท้าต่อยฟังเหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงแล้วฟังก็เป็นผู้หญิงอะแต่คือตอนนั้นแบบมันก็ไม่ใช่ผู้หญิงหน้าหวานอะก็เป็นผู้หญิงหน้าเท่ๆคนนึงอะ
อ๋อไอ้รูปที่หนูส่งให้พี่ดู
ใช่ <laughs> ชอบซอยผม
เราสู้ไหมตอนเขามาหาเรื่องอ่ะ
เราไม่สู้ไม่เคยสู้ใครแล้วก็ไม่มีใครกล้าทำอะไร
เขารู้ว่าเราไม่ธรรมดาเหมือนกัน
แค่มองตาก็เขาก็กลัวแล้ว
จริงเหรอ
จริง
ไม่
ทำไมมันดูไม่น่าเชื่อถือ
มองยังไงมองอย่างนี้ป่ะเฮ้ยมึงจำเอกกูป่ะ โอเคนะอย่างนี้เหรอ
โอเคนะ อย่างนี้เฮ้ย
เฮ้ยได้ เรื่องสมัยเรียนมันก็เป็นอย่างเงี้ยมันก็จะมีคนแบบไม่ชอบกันนู่นนี่นั่นก็ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วณตอนนี้นะไอ้พวกที่เคยไปว่าเรานะชีวิตเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้แต่ทุกวันนี้เรามีชีวิตที่ดีแล้วแค่นั้นพอ
อืม อืม เนาะ
หล่อสุดสาระ
หล่อสุดๆเฮ้ย
สาระก็มาเพราะไม่โคตรเท่เลยว่ะ
โคตรโคตรเท่
โอ้ยเท่เว้ย เอางี้ดีกว่าเรื่องที่พี่อยากรู้อะ puppy love ดีกว่า
หุย puppy love หรอมันนึกไม่ออกเลยอะเพราะว่ามันตอนนั้นมันมีคนจีบเยอะแล้วบางครั้งอะกลุ่มผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี้ยจีบฟังทุกคนก็มีกัน
มันเยอะอ่ะ คือไอ้คนจีบไม่อยากรู้เอาคนที่เรารู้สึกดีด้วยที่เราชอบเขาดีกว่า
ได้เลย
มีไหม
มีแฟนคนแรก
แฟนเลยปะ
puppy love ปุ๊บเป็นแฟนเลยอะ
ตอนนั้นเรียนชั้นอะไร
ไปปลายมสี่มห้าประมาณเนี้ย
ใครชอบใครก่อน
เขาชอบฟังก่อน
เขาเป็นคนยังไงดีกว่าที่มัน
เขาเป็นคนไงเหรอเขาเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่กว่า
ม.6
โตกว่านั้นอีก
ก็คืออ๋ออยู่นอกโรงเรียน
ใช่ คือในโรงเรียนอ่ะไม่มีเลย
มหาลัย
แต่ละคนที่มาแบบจะมาจีบมาอะไร
เราไม่ชอบ
ไม่ได้ชอบแล้วก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่
หล่อไหม
ก็ดูดี
นั่นแหละเขายังไงเขาเป็นนักกีฬาไหมหล่อนักกีฬาหรือเรียกไง
เขาไม่ได้เป็นนักกีฬาเขาเป็นคนหนึ่งเท่ๆที่แบบเขาโตแล้วเขาอายุมากกว่าฟางด้วยแต่ว่าอยู่ในเหมือนแบบอำเภอจังหวัดเดียวกันเงี้ยเวลาฟางไปโรงเรียนฟางขี่มอเตอร์ไซค์ไปเองเราผ่านบ่อยแล้วเราก็มองแล้วก็เห็นเขาข้างถนนอะไรเงี้ยทำงานอยู่หน้าร้าน
อ่า เราขับผ่านที่ทำงานเขา เขาทำอาชีพอะไร ยืนอยู่ข้างถนน เดี๋ยว
โหอย่างเท่เลยแบบชอบมาก
แล้วยังไงเขามาจีบอะไรยังไงดีวะ
มันมีงานเหมือนงานประจำจังหวัดอะฟังอะไปกับแม่ไปเดินกับแม่แล้วเขาก็เหมือนแบบ
อ่า
เดินมาแล้วก็เอาอมยิ้มมาให้พี่ให้ครับอะไรเงี้ยฟังก็อุ๊ยอะไรวะแล้วหลังจากนั้นอะก็โทร
ก็ให้จุ๊บจุ๊บเสร็จอ้าวแล้วเอาเบอร์ไปจากไหน
เขาโทรมา เขาเอาเบอร์มาจากเพื่อนฟังเพื่อนเขาอะมีน้องชายอยู่ห้องเดียวกับฟัง
อ๋อ
ก็เลยแบบ ได้เบอร์ไปแล้ว
พี่ว่าเขาคงจะอาจจะเล็งมานานแล้วก็ได้
อืมใช่เขาก็บอกแบบนั้นแหละเขาก็บอกแบบนั้นแหละ
เอ้าโดน
ก็โทรคุยโทรคุยมากกว่าใช่โทรคุยโทรจีบจีบกัน
โทรคุยกัน โทรคุยกัน อืม
โดยที่ฟังไม่รู้นะว่าใครอ่ะแต่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุยกับคนนี้แล้วมันแบบมันสบายใจจังว่าแล้วก็ประมาณเดือนนึงมั้งถึงรู้ว่าเป็นคนที่เอาอมยิ้มมาให้วันนั้น
ฮะ เหรอ
ใช่
โหแสดงว่าเราคุยกับคนที่แบบโดยไม่ได้ดูหน้าตาเป็นองค์ประกอบแรก
อืม ใช่
เราคุยที่นิสัยก่อน
นิสัยเลย
อืมแล้วเดทแรกเป็นไงเดทแรกที่ไหนดีกว่า
เดทแรกที่ไหนอ๋อห้องคาราโอเกะ
ห้องคาราโอเกะแบบที่ตามห้างหยอด10 บาทปะ
ตามห้างใช่หยอดหยอดมันจะเป็นตู้ อะไร ไหนเล่าสิ
พี่จีบสาวครั้งแรก
เออ
ห้องคาราโอเกะ จริงสาวที่ชอบเขาก็อยู่อีกห้องนึงอะไรอย่างงี้เขาอยู่กับเพื่อนสองคนเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะชอบเขาวาเลนไทน์พอดีเราก็เดินเข้าไปหาเขาเลยก๊อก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 ปึ๊บแล้วแบบ
อืม
เหมือนเขามีคนคุยอยู่แล้วด้วยแต่วันนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากจะคุยกับเขา
อืม
เต็มที่วันนั้นเราแบบเออเราชอบเธอนะไม่ว่าเธอจะชอบใครเราขอร้องเพลงให้เธอฟังได้ไหมกูหยอดเหรียญเลยตอนนั้นควักตังค์ออกมาแม่งเป็นเหรียญ5 2เหรียญ กำลังจะร้องร้องไม่ได้อีกบอกเธอเลยยืมตังค์ก่อนได้ไหม ก็คือไม่ได้ยืมหรอกขอแลกเหรียญ
อ๋อ
หยอดปุ๊บ
กะไปเท่ๆหล่อๆเลย
ที่หนึ่งไม่ไหว
เพลงนี้เลยเหรอ
ฉันเต็มใจใช่เพลงนี้เลย
ยังมี
โอ้โหแล้วแม่งร้องเพลงเสร็จอะออกมาแม่งจะร้องไห้อะแซดอะเพราะเขามีคนที่เขาชอบอยู่แล้ว
เหรอ เอาแล้วเขาทำไงอะเขาอึ้งไหมอะ
เขาอึ้งเขาคงงงนี่ใครเข้ามาใหม่นี่ใครเข้ามาใหม่
แล้วคือเข้าไปร้องร้องจบแล้วก็ออกมาเลย
ออกมาเลยจำได้ว่าแซดน้ำตาจะไหลแล้วแดกข้าวขาหมูต่อขาหมูหมดกูต้องแดกข้าวหมูกรอบแล้วราดน้ำขาหมูกูจำได้แม่น
อ๋อ โห เศร้ามาก
มาห้องคาราโอเกะของเราดีกว่ายังไง
อ๋อก็ไม่มีอะไร
ยังไงอ่ะไปยังไงไปด้วยกันได้ยังไง
แอบไป
นัดไปด้วยกันสองคนร้องคาราโอเกะ
นัดไป ใช่แล้วพอเขาร้องเพลงอ่ะชอบมากเลยอ่ะร้องเพลงเพราะมากแล้วรู้สึกตกหลุมรักจังเลยตอนนั้นอ่ะ
จริงเหรอ นึกเพลงออกไหมตอนนั้นเพลงอะไร
เพลงฤดูที่ฉันเหงา
ว่ายังคิดถึง
ใช่ แล้วเราก็รู้สึกชอบก็ชอบ
รู้สึก spark เลยรู้สึกคนนี้แหละ
spark เลย
ร้องเพลงเก่ง
ดูเป็นผู้ใหญ่อบอุ่น
หน้าตาดีหล่อดูเป็นผู้ใหญ่อบอุ่นอะตอนที่เลิกกันด้วยตอนที่เรา sad อะ
โห sad มากไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะเรื่องเนี้ยนี่เห็นว่าวันเนี้ยเคยมารายการอดีตตำแตงไงอดีตตำแตงไง
ลองดู อดีตเคยแรง
รู้ป่าวว่าตั้งแต่ puppy love ตอนนั้นอะ
เราเลิกกันเพราะอะไรดีวะ
เพราะฟางนิสัยไม่ดีเองแล้วรู้ป่ะ puppy love ตอนนั้นอะยาวมา8 ปีอะ
คบมา8 ปี
ใช่
เราเสียใจแค่ไหนดีวะ
เราเสียใจมากทั้งที่เราเป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วเป็นคนออกจากเขาเองด้วยซ้ำนะแต่พอออกไปแล้วอะเราให้เสียใจแล้วก็เสียใจมาตลอดเสียใจมาหลายปีมันเหมือนว่าเขาอะเป็นคนดีมากแล้วก็แบบทำดีหวังดีกับเรามาตลอดอะแต่เราอะด้วยความเด็กอะเนาะโตมามันก็อยากแบบทำนู่นทำนี่อยากรู้จักโลกอยากรู้จักคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าเราไปทำร้ายความรู้สึกเขา
อืม อืม สุดท้ายแล้วอ่ะ เราคิดว่าเราทำร้ายรู้สึกเขาอ่ะเราทำร้ายความรู้สึกตัวเองเว้ยณวันเนี้ยเรารู้สึกไหม
เออใช่
เรารู้สึกไหมว่าวันนั้นน่ะเราตัดสินใจผิด
รู้สึก รู้สึกมาก มันกลายเป็นความรู้สึกผิดที่มันโทษแต่ตัวเองแล้วตอกย้ำความรู้สึกตัวเองว่า
ไม่กูไม่น่าท
ไม่น่าทำแบบนั้นเลยเออไม่น่าทำแบบนั้นเลยเราทำร้ายคนดีๆแบบนั้นได้ยังไงวะอะไรเงี้ยโหเศร้าถึงขนาดแบบต้องพบจิตแพทย์
ำจริงเหรอ
ใช่พอนึกขึ้นมาทีไรมันก็จะรู้สึกแย่อะไรเงี้ย
อ๋อแล้วถือว่าตอนนี้ดีขึ้นหรือยัง
อืม ดีขึ้นแล้วแต่ว่าก็ยังมีแบบนึกถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่เขาอะมีชีวิตที่ดีแล้ว
อืม เราก็ยินดีด้วย
เรายินดี
มันก็เรียกได้ว่าก็ถือเป็นประสบการณ์ดีๆ
ใช่
สำหรับเรา
ใช่เป็นเหมือนเป็นเรื่องปลดล็อกเราเหมือนกันเห็นเขามีความสุขกลายเป็นว่าเราก็มีความสุขไปด้วย
หลายครั้งที่เราเคยมีความสัมพันธ์ที่ดี
อืม
และเราแม่ง
เออ
นิสัยไม่ดีเอง
เออ
ทุกวันนี้มีหลายครั้งเลยที่เรากลับมานั่งคิดว่า
เออ
แม่งเอ้ยทำไม ทำแบบนั้นวะ
เออ
ถ้าเราไม่ทำแบบนั้นทุกวันนี้เราคงจะมีคนที่ดีอยู่ข้างตัวเรา
อืมใช่
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ณตอนนี้มันก็ย้อนเวลากลับไปไม่ได้
อืม
สิ่งที่เราต้องทำก็คือถ้าเจอคนใหม่เราก็ต้องพยายามเป็นคนที่ดีขึ้น
อืม
ก็ผ่านไปแล้วถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆที่ณวันนั้นเราทำไม่ดี
ผ่านมาแล้ว ใช่ ใช่
แต่ว่าณตอนนี้เรารู้แล้วอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นบทเรียนของเรา
อืม เป็นบทเรียนเป็นบทเรียน
ในการที่จะคุยกับคนต่อไปแค่นั้นเอง
ใช่ถ้าเกิดว่าคนต่อไปเนี่ยฟังไม่ทำให้เสียใจแน่นอน
กูจะคอยดู <laughs> พี่อยากจะถามอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถย้อนเวลากลับไปได้อะ
อืม
เราจะกลับไปแก้ไขเรื่องอะไร
ถ้าย้อนเวลากลับไปช่วงสมัยเรียน
สมัยเรียนเนี่ย
ฟางจะไปเรียนทุกวันตื่นแต่เช้า <laughs> ไปโรงเรียนแล้วก็ใช้เวลากับเพื่อนกับกิจกรรมที่โรงเรียนในโรงเรียนเยอะ
คือตอนที่เราอยู่โรงเรียนอะอยู่กับเพื่อนหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก
ๆอืม
เรื่องเพื่อนเรื่องเรียนอะ
อืม
สมัยวัยเรียนคือสิ่งที่มีความสุขที่สุด
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาเราโตขึ้นมาส่วนใหญ่คนจะคิดไปถึงตอนที่แบบวัยเรียนทำไมกูไม่ทำอย่างงู้นทำไมกูไม่ทำอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงน้องๆไหมว่าวัยเรียนอะจริงๆแล้วเราควรจะเรียนและมีกิจกรรมกับเพื่อนนี่เยอะๆอืม
อืม ฝากถึงน้องๆดีกว่าว่าแบบมีกิจกรรมเยอะๆเก็บความทรงจำดีๆตั้งใจเรียนเยอะๆเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าโตมาเลยวัยเรียนไปแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบคิดถึงแล้วก็โหยหาช่วงเวลานั้นมากๆเลยอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขและมีค่ามากที่สุดแล้ว
อืม จริง
ในการเป็นเด็ก
ขอบคุณน้องฟางโกะโอเคมากๆวันนี้สนุกคุยสนุกมากๆนะเอางี้ดีกว่าฝากช่องทางหน่อยดีกว่า
ได้ ค่ะ ก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube IG Facebook หรือว่าทุกๆช่องทางเลย TikTok อะไรก็ได้นะฟางโกะ OK ค่ะพิมพ์ไปเลย
พิมพ์ไปเลยเจอแน่นอน
พิมพ์เลยเจอแน่นอน
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะฮะน้องฟางโกะน้องสาวของพี่ขอบคุณมากที่วันนี้
ขอบคุณค่ะ
มาถ่ายรายการกับพี่
ได้ขอบคุณที่ชวนมามากๆเลยค่ะพี่พอด
ได้เดี๋ยววันหลังพี่จะไปของหนูบ้าง
ได้เลยค่ะ
ไปให้เต็มที่เลย
เต็มที่เลยนะ
ใช่แต่อย่าคุยเรื่องแซดมากเดี๋ยวกูร้องไห้
<laughs> ได้
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะหรือว่าอยากให้พอชเอาใครมาคุยในรายการอดีตเคยแรงก็คอมเมนต์มาบอกได้นะฮะหรือว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจพอชก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องพอชด้วยนะครับ Porshe Saran Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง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 แจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณน้องฟางโกะนะครับขอบคุณคุณผู้ชมด้วยครับอดีตเคยแรง
กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ เย
เย้
้